สวัสดีทุกคนวันนี้ฮิมจะมาทำนม นมเม็ดมะม่วงหิมพานต์เห็นว่าฮิมแช่ไว้แล้วแช่ข้ามคืนไว้ง่ายมากๆเลยคือมันเหมาะมากกับคนขี้ มันเหมาะมากกับคนขี้เกียจแล้วก็อยากทำให้มันรวดเร็วเนาะซึ่ง ingredient แบบง่ายๆหลักๆเลยนะขอแค่น้ำเปล่ากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์แค่นี้จบส่วนพวกความหวานน้ำตาลกลิ่นวานิลาจะใส่ไม่ใส่ก็คือแล้วแต่เนาะใครจากใครใส่ใส่ใครจากใคร ไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่พูดตรงๆว่าฮิมรู้สึกว่าฮิมชอบ vlog ที่คอนโดมากกว่าเพราะว่าที่บ้านฮิมเนี่ยแสงมันแบบมันหลายๆมุมอะที่แสงก็จะแบบอย่างเงี้ยหรือแบบเสียงรบกวนแบบเนี้ย แต่ว่าช่วยอะไรไม่ได้เนาะเพราะว่ามหาลัยก็ปิดแล้วแล้วก็เราก็ต้องกลับมาอยู่บ้านส่วนอันนี้เนี่ยพี่ไปอ่านมานะในเว็บไซต์อะถามว่าต้องแช่หรือไม่แช่คือมันขึ้นอยู่กับเครื่องปั่นเลยพอแช่เนี่ยมันจะทำให้ปั่นง่ายขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าใครเป็นเครื่องปั่นที่มีความแรงสูงมาแล้วแล้วขี้เกียจแช่ก็ไม่ต้องแช่ก็ได้แล้วก็ผ้าขาวบางอันเนี้ย
ผ้าขาวบาง
ที่เอาไว้กรองเขาเรียกว่าผ้าขาวบางใช่ปะผ้าผ้าม้าผ้าขาวม้ามีป่ะที่เอาไว้ผูกเอวหรือมันเรียกเหมือนกันคือผ้าขาวบาง เอาเป็นว่าผ้าขาวบางที่เขาเอาไว้กรองอะทุกคนพี่ไปอ่านมาในเว็บไซต์อะมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ถ้าสมมติว่าถั่วเรานิ่มแล้วก็เครื่องปั่นแรงสูงพอปั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีแบบเศษๆอยู่แล้วเราซื้อมาแต่ไม่เป็นไรเผื่อใช้ไง เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนแบบกลิ่นหอมมากทุกคนกลิ่นมันแบบ creamy creamy อะ แล้วคือปั๊มน้ำคือปั๊มไม่หยุดจริงๆอะ สัดส่วนเขาบอกว่าถั่วก็คือหนึ่งถ้วยตวงหนึ่ง cup แบบเนี้ยถั่วหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าอีกสี่แต่ว่าน้ำเนี่ยเวลาเราใส่ใช่ปะเราใส่สองรอบรอบแรกใส่ไปสอง cup ก่อนแล้วก็ปั่นรอบที่สองก็ใส่อีกสอง cup แล้วเป็นช่วงที่เราจะ add พวกกลิ่นวานิลาหรือแบบไซรัปหรือน้ำตาลใดทั้งสิ้นเนาะมา ใส่ค่ะ เออ
โอ้
น้ำสอง cup นะคะทุกคน ทีนี้เวลาเราปั่นเนี่ยรอบแรกเราต้องปั่นใช้กำลังแบบเบาๆก่อนอย่าเพิ่งปั่นแรง พาทุกคนมาดูดีกว่า มาดูข้างในกันเถอะ โอ้มันมีความครีมมี่หนักมากเลยเดี๋ยวพีมจะลองชิมนะทุกคน มีความมันอะแต่ยังไม่มีความหวานอะไรเลยเพิ่มน้ำอีกสองครับจะลองกินกับกาแฟด้วยจะได้รู้เป็นไงหนึ่งเยอะไปเปล่าอะตามสูตรเขาบอกอย่างนี้มา แล้วก็จะใส่กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาแต่ที่รู้สึกว่าช้อนชามันใหญ่ไปทุกคนดูดิพี่ไม่เคยใส่แบบสารอะไรที่มันใหญ่ขนาดนี้พี่ว่ามันน่ากลัวดังนั้นที่จะใส่ ไปฝาอันนึงของอันนี้ก่อน
ซึ่งมันอาจจะน้อยไปแต่ไม่รู้ว่าพีไม่เคยไม่เคยอ่ะ
ก็ลองใส่ลงไปก่อน หนึ่งฝาของขวดกลิ่นวานิลา อือฮึจริงๆกลิ่นวานิลาเนี่ยมันมีสูตรที่เป็นแบบคล้ายๆออร์แกนิกสูตรที่เพื่อสุขภาพได้ซึ่งเขาจะไม่ผสม corn syrup แต่ที่ไปอ่านมามันผสม corn syrup พี่ก็รู้แหละว่าไอ้แบบนู้นดีกว่าแต่คือราคามันแบบ ร้อยกว่าบาท พี่จะลองใส่ stevia syrup นะคะ จริงๆเขาบอกว่าใส่พวกน้ำตาลมะพร้าวอะไรอย่างงี้น่าจะโอเคพี่คิดว่ามันน่าจะโอเคกว่าแต่ว่ายังขี้เกียจอะแบบมันมันยังเป็นก้อนๆอยู่ อันนี้มันเป็นของเหลวเลยไง get ปะก็เลยอืมอันนี้ก็ได้ โอ้ มันกระเด็นไปถึงข้างบนเลย พิมว่าเพื่อรสชาติและความหอมที่ดีจะใส่น้ำตาลมะพร้าวดีกว่าเพราะว่า
เมื่อกี้ชิมอะรสชาติเหมือนน้ำเปล่าที่แบบมีความมันๆนิดนึงอะ
ใส่น้ำตาลมะพร้าวพิมว่ามันจะหวานแล้วก็มันจะมีความหอมของมันด้วยดังนั้น ใส่น้ำตาลมะพร้าวหนึ่ง ช้อนอะไรเนี่ยช้อนชาแต่ประเด็นคือน้ำตาลมะพร้าวมันแยกชั้นนะทุกคนมันแยกชั้นแบบ โอ้ยทุกคนไม่เห็นพิมกลัวมันหกอ่ะดังนั้นเฮียตักที่มันเป็นชั้นๆที่แยกออกมาแล้วกัน อยากจะให้เห็นเนื้อ มันก็ดูแบบแลดูนุ่มนิ่มดีนะ แล้วก็ texture มันก็ไม่ได้แบบน้ำเปล่าขนาดนั้น มันก็ยังมีความนมอยู่ มันอาจจะยังไม่ได้หวานหอมขนาดนั้น แต่ว่าขี้เกียจทำแล้ว ก็เดี๋ยวจะลองชงกับกาแฟกัน ทุกคนดูความ creamy ดิ มันดูละมุนนะ มันดูละมุนกว่าใช้ oat milk อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะเพราะว่าเราเพิ่งทำเสร็จมันก็เลยยังมีความละมุนอยู่หรือเปล่า พิมลอง taste ถ้าถ้ากิน cashew milk แบบเปล่าๆใช่ปะความรู้สึกแรกมันจะมีความแบบมันๆ หอมๆ จากกลิ่นวานิลาก็หวานนิดๆ จากน้ำตาลมะพร้าวใช่ปะแต่พอแบบพอกลืนลงไปแล้วมันรู้สึกเหมือนกินน้ำเปล่าอ่ะ มันเหมือนจะอร่อยแล้วก็ละมุนแต่มันก็ยังไม่สุดอ่ะ อาจจะเพราะเราใส่น้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยลองชิมกับกาแฟแล้วกันเฮ้ยทุกคนแต่ข้างบนมัน creamy มากดู เห็นความแบบฟองนมปะนี่คือแอบตักไอ้ฟองนมที่อยู่ข้างบนเหยือกออกบ้างนะ ตรงนี้ย้อนแสงปะ โอเค ติดราวบันไดอ่ะ อืม ก็โอเคนะ ไม่ได้กรองอะที่รู้สึกว่าพอกินแล้วมันยังมีความแบบเศษๆเล็กๆอนูเล็กๆอยู่อะ อืม ยังรู้สึกถึงความแบบเศษๆอะคือซื้อผ้ากรองมาแต่ก็ไม่ได้กรองขี้เกียจ สุดท้ายก็ ก็เหมือนกินกาแฟแล้วก็เคี้ยวเล็กๆอะแต่มันไม่ได้เป็นเศษหยาขนาดนั้นเหมือนเป็นเศษที่นิ่มแล้วเพราะเราแช่ข้ามคืน ความนุ่มความละมุนที่ว่าโอเคเลย ถ้าทุกคนจะทำตามอะใส่หวานเพิ่มดีกว่า พีมก็คือใส่น้ำตาลมะพร้าวไปสองช้อนชาสรุปนะ แล้วก็ไอ้กลิ่นวานิลาไปสองฝา แต่ถ้ากาแฟมันขมแล้วมันแรงใช่ปะความหวานของตัวนมอันเนี้ยอาจจะสู้กับความขมความเข้มของกาแฟไม่หมด แต่ถ้าเป็นนม oat milk อะสู้ได้ เพราะว่าโอ๊ตมันเป็นข้าว มันมีความหวานมากกว่า ไปทำตามกันได้นะคะ วัตถุดิบหลักๆ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็น้ำเปล่าแล้วก็ถั่วแค่นั้นเอง ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แสง